สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้มาแก้ปัญหาเครื่องนะครับอันนี้เป็นเครื่องพ่นพ่นยาเป็นของเจ็ดหกเจ็ดครับ เครื่องนี้นะครับเจ้าของเครื่องบอกว่าไม่ติดนะครับเป็นปีนะครับครับทิ้งเอาไว้ ว่าไม่ติดนะครับติดไม่ได้ก็ทิ้งไว้เลยนะครับผมก็เลยมาทำความสะอาดหน่อยมาสตาร์ทดูแต่ไม่ติดหรอกครับ ไฟมีไฟดีนะครับคาบูนะครับยังไม่ล้างนะครับยังไม่เช็ค ก็จะมาทดลองดูหาปัญหาก่อนนะครับมันไม่ติด มันจะตันหรือยังไงนะครับ แต่ว่าแรงอัดยังมีนะครับ แรงอัดดีครับ อย่างนี้ไม่ติดไม่ได้ครับต้องติดนะครับ พี่น้องมาชมนะครับแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ คาบูผ้าปั๊มนะครับมันไม่ติดมันเป็นเพราะอะไรนะครับ น้ำมันไม่เข้า ไม่ขึ้น ปิดชกนะครับปิดชกจะสตาร์ทลองดูอีกครับ ไม่ติดครับ ดูคาบูกันครับว่าผ้าปั้มมันยังดีไหมนะครับปัญหามันจะอยู่กับผ้าปั้มนี่แหละครับ ส่วนมากนะครับ มาดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผ้าปั้มมันจะอ่อนหรือแข็งนะครับถ้าผ้าปั้มมันแข็งมันจะไม่ตีน้ำมันนะครับมันจะไม่สะบัดดึงน้ำมันขึ้นได้นะครับ ต้องมาเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้ท่อนบนนะครับ ถ้าสังเกตได้เลยนะครับ แข็งปึงนะครับ ตัวหน้าตัวแท่นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผ้าปั้มตัวนี้มันจะมันต้องสะบัดนะครับ เพราะว่าจะ ตีน้ำมันบีบให้เข้า รูนี้นะครับ ฉีดขึ้นมา ตรงที่ลูกเร่งนะครับ แล้วก็ดันออกไป ดึงเข้า ห้องเผาไปนะครับของไอดีนะครับ นะครับมันตึงเลยครับมันตึงอย่างนี้นะครับ มันไม่มี ไม่มีช่วงที่ จะจะสะบัดได้นะครับ จะสะบัดได้ ถ้าอย่างนี้ไม่ดีครับ ต้องมาเป่ามาล้างก่อนครับถ้าไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผ้าปั้มก่อน อันนี้เป็นเข็มน้ำมันนะครับ ของเครื่องพ่นนะครับมีเข็มน้ำมัน ด้านข้างเป็นสปริงนะครับคือเข็มเข็มน้ำมันนะครับ ต้องถอดออกด้วยนะครับเวลาล้างนะครับระวัง ให้เราดูตัวนี้ด้วยนะครับลูกยางบางทีลูกยางตัวนี้อาจจะติดอยู่ปาก ของแท่นตัวนี้นะครับเราก็ต้องเช็คดูนะครับลูกยางตัวนี้นะครับ กันรั่วกันอากาศนะครับอากาศออกเข้าได้ บางทีจะติดอยู่ตรงนี้เราก็ดูด้วยนะครับเวลาไปเป่ามันจะมันจะหายนะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกดบีบขากระเดื่องนะครับ ขากระเดื่องน้ำมันดูครับ แข็งปึ้งนะครับ เหมือนหน้ากลองนะครับ เหมือนหน้ากลองเพลเลย ตึงหมดครับ เห็นไหมครับ ไม่มีที่สปริงได้เลย กดไม่ลงครับ คือกดก็ลงยากเห็นไหมครับ มันมันแข็งหน้ามันแข็ง อย่างนี้ออกมาดูครับ ถ้าอย่างนี้มันไม่ติดนะครับ เวลาเอาออกก็ทำเบาๆนะครับ กลัวมันฉีกขาดได้ ทิ้งไว้นานนะครับ ทิ้งไว้นานเกินไป ขาเข็มก็ไม่ติดหรอกครับ ก็ยังกดขึ้นดีนะครับ แต่ต้องถอดล้างนะครับ ทีนี้ก็มาประกอบครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตัดตอนรื้อนะครับ ออกไปนะครับ เพราะว่ารื้อก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมครับ คิดว่าจะไม่ใส่ครับ เอาตัวไดอะแฟรมครับ อันนี้ก็ตัวเก่าแต่ว่ามันยังยังอ่อนนะครับ มันยับนิดหน่อย แต่ไม่ขาดไม่ฉีกไม่อะไร ก็ยังอ่อนดี จะใส่ตัวนี้ครับ ของไดอะแฟรมนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมเหมือนกันครับ มันดูมันมันหน้ามันตึงครับ มันมันไม่มีที่จะสปริงเท่าไหร่ ผมจะเปลี่ยนออกนะครับ ตัวนี้ก็แข็งหน่อยนะครับ ตัวเก่า แต่ก็มีตัวเก่าอีกตัวตัวนี้นะครับ มันหูตัวนี้มันขาดเฉยๆนะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่ายังมีบ่านะครับ นี่ครับเป็นเป็นบ่าอย่างนี้นะครับทำให้ทำให้สปริงได้ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ตึงแบนนะครับ มันยังมีรอยบ่าอยู่ทำให้สปริงได้เหมือนลำโพงนะครับ มันจะสปริงดึงดึงดึงได้อย่างนี้นะครับ เป็นขอบ อย่างนี้มันจะสปริงได้ดีนะครับทำให้เด้งได้นะครับ แต่ตัวสองตัวนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ มาประกอบครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ประกอบเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมถอด ถอดไปล้างเป่านะครับ ตัดไปนะครับ มันจะยาว การล้างเป่าก็ง่าย ๆนะครับ แต่ว่าประกอบก็พี่น้องที่ยังไม่เคยนะครับ ก็อาจจะทำยังไม่เป็นนะครับ สปริงตัวนี้เล็ก ๆ นะครับ ก็ใส่ลงไป ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เอาวางไว้ก่อนครับ นี้ขาเข็มก็ใส่เข็มน้ำมันเข้าไปนะครับ วางระยะให้พอดี เหมือนเดิมครับเข็มก็ลงรูนะครับไอตัวเป็นดุมที่มือจับ เป็นรู โบโบที่มือผมจับตรงนี้นะครับ ก็ใส่ให้มันลง สปริงนะครับให้สปริงกวมพอดี นี่ครับ เอาน็อตใส่รูนี้นะครับ น็อตมันเล็กครับทำยากหน่อยตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปพอประมาณตึกๆมือก็พอนะครับไม่ต้องแน่นเยอะก็ได้ครับเวลาคลายล้างทีหลังมันยากผมได้เอาสกัดสับ หัวเสียหมดเลย นะครับถ้ามันปิดหมูบลงอย่างนี้นะครับ ขาเข็ม นี่ครับ คัดขึ้นนะครับคัดขึ้น คัดขึ้นมา ให้เพียงหน้าแปลนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สูงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถ้าต่ำไปบางทีน้ำมันมันอาจจะขึ้นไม่ได้เพราะว่า ผ้าปั้มมันจะกด ไม่ถึงหัวตัวนี้นะครับหัวเข็ม นะครับพอเราตั้งเข็มน้ำมัน ตั้งขากระเดื่องเรียบร้อยนะก็มาใส่ผ้าปั้มตัวนี้นะครับเอาด้านนี้ลงไปนะครับด้านเป็นดุมนะครับ ตัวข้างล่างอย่างนี้นะครับ มันจะมีล็อกนะครับล็อกจับนะครับ ครับพอใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับให้มันลงดูล็อกนี้นะครับ ก็มาใส่ยาง ดำตัวนี้ปิดก้นนะครับ แล้วก็มาใส่ยางกดเข้าไปครับ มันจะมี ตรงเป็นจมูกสองทางนี่ครับให้เอามาด้านด้านนี้นะครับ นี่ครับ ด้านด้านเพียงให้หันมาด้านก๊อกนะครับ หันมาด้านก๊อกน้ำมันนะครับด้านเป็นจมูกสองตัวให้หันหันมาด้านนี้นะครับ วางไว้ก่อนครับ ทีนี้ก็มาใส่ลูกเร่งนะครับ ด้านหน้าของ ไอดีนะครับของคาบูปากคาบูทางเข้านะครับ อันนี้ก็เข้าไปอันนี้ด้านนอกนะครับ เราก็ดู สายเร่งนะครับสายเร่งจะอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะอยู่ด้านนอกนี้เราก็ใส่ทางนี้นะครับ ครับ ก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับมันจะลงรูสองรูพอดีนะครับ พอหมุนน็อตสองตัวแน่นแล้วนะครับ ก็ใส่เข็มน้ำมันเข้าไปครับ หมุนเข้าไปให้เต็มเกลียวนะครับพอดีหมดเกลียวก็คลายนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยเอาออกสักรอบครึ่ง พอดีครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่งนะครับเอาออกรอบครึ่งกว่าๆสักนิดนะครับนิดเดียว เผื่อให้น้ำมันมันขึ้นได้ ติดแล้วมาตั้งหาใหม่ก็ได้นะครับถ้าถ้าคลายเยอะมันจะกินน้ำมันเยอะนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าคลายออกสองรอบสามรอบมันจะกินน้ำมันเยอะนะครับต้องคลายประมาณรอบครึ่ง ประมาณนี้จะพอดีนะครับหรือว่าหนึ่งรอบก็ได้นะครับอยากให้น้ำมันขึ้นดีก็จะอยู่รอบรอบครึ่งนี่แหละครับ ตั้งประมาณรอบครึ่งกว่าๆตัวไดอะแฟรมนะครับ ครับพอเสร็จนะครับ ก็มาใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ด้านโบโบนะครับ ก็มาใส่ตัวผ้าปั้มด้านทึบๆนะครับ ก็ล้างมาหลายคลิปแล้วล่ะครับก็บอกทุกคลิปนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำ ก็ทำได้นะครับมันจะมีล็อกนะครับ ลงล็อกพอดีนี่ก็ตามด้วยน็อตนะครับน็อตสี่ตัวนะครับน็อตสี่ตัวลงไป น็อตสี่ตัวนะครับก็หมุนสลับกันนะครับ หมุนสลับข้างนะครับ เพื่อให้มันเข้าเสมอกัน นี่นะครับ คาบูนะครับก่อนจะประกอบผมจะอธิบายหน่อยนะที่ผมบอกว่าให้คลายเข็มนะครับ ที่ว่าเครื่องล้างแล้วก็ไม่ติดสตาร์ทไม่ติด จะมีเข็มนะครับเข็มอยู่ตรงนี้นี่นี่อยู่ในรูนะครับนี่ครับ เป็นเข็มลูกเร่งนะครับ อยู่ในรูนี้นะครับ มันอยู่ลึกหน่อยมองไม่เห็นเท่าไหร่นะเป็นน็อตทองเหลืองนะครับอยู่ข้างใน ถ้าสตาร์ทไม่ติด นะครับกดน้ำมันขึ้นแล้วก็ไม่ติด ถ้าไม่ติดก็คลายนะครับ มันจะสัมพันธ์กัน นะครับคลายสักหน่อย แต่ว่าคลายออกเยอะก็ไม่ดีครับน้ำมันขึ้นเยอะก็ดับอีกนะครับดับไม่ติดเลยนะครับต้องปรับคืนต้องปรับหานะครับตัวนี้ เพราะว่าเวลาเราปรับคลายขึ้นมันจะยกเข็มขึ้น นี่ครับมันจะยกเข็มตัวนี้ขึ้น แล้วน้ำมันจะขึ้นกับท่อพลาสติกได้นะครับ ทีนี้มาประกอบเลยครับ ปากคาบูปลากินตัวนี้ต้องให้ รูอากาศนะครับ ให้มันตรงกับรูนี้นะครับ ถ้ามันหลุดออกมาอย่างนี้นะครับใส่กลับมันจะปิดรูนี้นะครับ รูนี้เป็นรูอากาศนะครับ ถ้ามันปิด ผ้าปั้มจะทำงานไม่ได้ครับมันจะไม่มีอากาศไปดันให้ผ้าปั้มดึงน้ำมันได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่เคยทำนะครับก็ ดูดูกันนะครับเอาด้านเป็นรูอากาศ กับตัวนี้ให้ตรงกันนะครับ นี่ครับ อากาศจะดันเข้าไปแล้วก็จะไปทำให้ผ้าปั้มเราสะบัดได้นะครับเพราะว่าแรงดึงของลูกสูบนะครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับ ตัวบนมันปิดนะครับเป็นรูเหมือนกันแต่มันปิดข้างในแต่ข้างข้างล่างนะครับ มันจะ โล่งออกมาจากเสือสูบเลยนะครับ หมุนน็อตนะครับหมุนพอประมาณนะครับพร้อม กันนะครับสองข้าง อย่าให้แน่นเกินไปนะครับพอดีพอดี พอตึงๆนะครับ นะครับพอเสร็จใส่สายน้ำมันเรียบร้อยนะครับก็ แยกน้ำมันขึ้นก่อนครับ โอเคครับ ปิดชกครับ มาลองดูอีกทีมันจะติดไหมครับถ้าไม่ติดผมจะคลาย น็อตเข็มเร่งนะครับข้างในนะครับ น้ำมันก็ เปิดนะครับคลายออกรอบครึ่งนะครับ ของเข็มนะครับเข็มตัวนี้นะครับเข็มน้ำมันนะครับ ไม่ติดครับ ทีนี้ก็มาคลายเข็มลูกเร่งนะครับ ครับคลายออกประมาณครึ่งรอบนะครับปรับเร่งขึ้นอีกครับปรับเร่งขึ้นอีกให้มันเร่งหน่อย ก็ไม่ติดเลยครับ สตาร์ทไม่ติดล้างคาบูเป่าทุกรูนะครับก็ไม่ติดผ้าปั้มก็เปลี่ยนนะครับ แต่คาบูเอาไปใส่ตัวอื่นดู มันติดนะครับ แต่พอใส่เครื่องนี้ไม่ติดครับ ต้องรื้อครับ รื้อดูสาเหตุจะดูซินนะครับจะดูซินข้อเวียง แล้วก็จะถอดดูเสือสูบออกมาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะมาถอดหรือดูว่ามันจะเป็นจุดไหน ออกมาแล้วครับ ก็จะตัดไปก่อนนะครับ คลิปจะยาว ถอดออกมาดูก่อนครับ มาดูไฟตีนคอยนะครับ ตีนคอยไฟครับตีนคอยไฟ มืดเลย แต่ว่าก็ยังมีไฟออกได้นะครับ สกปรกเดี๋ยวมาขัด ต้องขัดครับตัวนี้ มองไม่เห็นเลยครับ สกปรกอย่างนี้ไฟมันก็กำเนิดได้แล้วครับแต่บางทีมันก็อาจจะไม่พอนะครับ ต้องมาเช็คหลายอย่างนะครับอีกอย่างก็ต้องมาถอดดูซิน ซินข้อเวียงนะครับ ด้านหลังข้างหน้านะครับ ต้องมาถอดหรือ ตัวสตาร์ทออก ด้านคลัตช์ออกนะครับ ครับก่อนจะถอดคลัตช์นะครับ ก็ต้องล็อกก่อนนะครับ เอาเชือกครับล็อก หัวลูกสูบนะครับแต่ต้องดูนะครับให้ ลูกสูบขึ้นปิดรูไอเสียก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเชือกมันจะเข้ามาติด ติดหัวลูกสูบนะครับลูกสูบจะไปบีบเอาเชือกติดแน่นนะครับ ให้หมุนหัวลูกสูบขึ้นไปก่อนนะครับประมาณ พอปิดปิดรูนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ล็อกเลยครับ แย่เชือกเข้าไปนะครับให้มันประมาณว่ามันล็อกได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ล็อกครับแล้วก็มาคลายน็อตออกเลยนะครับ ก็มาเอาน็อต จับ จานไฟออกนะครับ นี้ก็ มาเอาด้านของจาน ด้านของ ตัวสตาร์ทออกนะครับ เอายางนะครับหรือว่าเอาไม้นะครับอย่าเอาเหล็กนะครับกลัวมันแตกนะครับ กระแทกเลยครับ ออกง่ายๆครับ แล้วก็มาเอา โบเล่ออกนะครับมาดูซินก่อนนะครับแต่ว่าดูปากซินก็ยังดีนะครับ ก็ยังอ่อนอยู่นะครับยังไม่แข็ง จะเอาโมเล่ออกก็ เอาน็อตเข้าไปอีกก่อนครับ หมุนเข้าให้พอประมาณนะครับให้มันให้มันมีการฟรีขึ้นมาได้นะครับหลวมนิดหน่อยนะครับ เราจะเอาค้อนตอกตรงนี้ ครับ เอาเชือกครับเชือก เอาเชือก รัดเข้าช่องของพัดลมนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ จับคนเดียวครับ หลุดแล้วครับหลุดแล้วนะครับ โยกได้นะครับก็หลุดแล้ว ก็คลายน็อตคืนนะครับ นี่ครับ ออกง่ายๆนะครับ มาดูซินอ้าวซินตัวนี้หลุดครับ ซินหลุดครับซินหลุด นี่ครับหลุดออกมานะครับ <laughs> พอว่าแล้วครับมันไม่ติด นะครับถ้าเครื่องเรา ล้างคาบู อย่างดีว่า ทำไมมันไม่ติดตามหาสาเหตุเจอนะครับทีนี้เจอ นี่ครับ ซินด้านของ จานไฟนะครับ ปากหายครับ ปากซินหาย เหลือแต่ ขอบนอกนะครับนี่เหลือแต่ขอบนอกมัน ไม่รู้หายไปไหนนะครับ พอว่าแล้วครับมันไม่ติดนะครับ มันติดไปได้เพราะว่าอากาศมันออกได้ก็เข้าได้ แต่ว่าลูกสูบแหวนดีนะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนซินนะครับก็ต้องเอาสลักออกก่อนนะครับ มันมีลิ่มนะครับลิ่มสลักอยู่ตรงนี้เราต้องสกัดออกนะครับมันแน่นนะครับตัวนี้แน่น นะครับออกมาแล้วครับ ลิ่มนะครับ ก็มีซิน เปลี่ยนพอดีครับ ใส่เข้าไปเลยเปลี่ยนซินก็ใส่ง่ายเหมือนเดิมครับสวมสวมเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไป แล้วก็เอามือกด เข้าไปนะครับ ก็ ใช้กระบอกเหล็กอะไรก็ได้นะครับพอดีพอดีกับ ขอบปากซินนะครับ ตีลงไปมันจะลงเสมอนะครับ แต่ว่าให้ลงพอดีนะครับพอลงพอดีอย่าให้บีบลงลึกเกินไปมันจะ ไปบีบกับลูกปืน ข้อเหวี่ยงข้างล่างนะครับ ของปากซินนะครับให้มันลงประมาณพอดีกับปากตัวบนนะครับ โอเคครับ มันสกปรกนะครับก่อนอื่นก็จะตัดไปก่อนนะครับ จะล้างก่อนครับล้าง มันสกปรก ล้างสะอาดแล้วจะประกอบนะครับจะตัดไปก่อนนะครับมันจะยาว แล้วก็คอยนะครับมันสกปรกเกินนะครับ สุดยอดไปเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟมันจะเดินไม่สะดวกนะครับถึงว่าจะมีไฟก็ช่างนะครับมันก็ ไฟจะไม่แรงดีเพราะว่ามันมี คราบสกปรกมาปิดบังนะครับ กำเนิดไฟก็จะไม่เท่าไหร่นะครับให้เราขัดออกกระดาษทรายหยาบหรือว่า เบอร์ไหนก็ได้นะครับหรือละเอียด ขอให้มันขัดออกนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าเบอร์ไหนนะครับ ขัดให้มันขาวออกไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปล้างใหม่นะครับผมพี่น้องก็คงทำกันได้นะครับ เอาหยาบขัดแล้วก็เอาละเอียดขัดอีกนะครับ ให้มันสะอาด นี่ให้มันขาวออกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแกตัดไปก่อนครับคลิปจะยาวนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาประกอบแล้วนะครับทีนี้ก็ให้ลูกสูบขึ้นมาปิด รูตัวนี้ก่อนนะครับ ทางไอเสียนะครับมิฉะนั้น ปลายเชือกเรามันจะมาเข้ารูนี้นะครับมันจะไปรัดกันแน่นออกไม่ได้นะครับก็ใส่เข้าไปครับ ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็ เอาลงนิดหน่อยครับ หมุนลงมาให้ประมาณพอพอจะเห็นแหวนได้นะครับประมาณ เราเอาเชือกลงไปครับ ล็อกแบบนี้มันไม่เสียหายนะครับ หัวลูกสูบก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝาสูบก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับมาใส่สลักลิ่มนะครับ รอยกรีดนะครับรอยกรีดที่ลงล็อกลิ่มนะครับก็ใส่เข้าไปให้มันตรงกันนะครับ เหมือนเดิมครับทุกคลิปจะบอกนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แค่นี้เองครับ ตามด้วยแหวนนะครับ เข้าไปเลย ครับ ให้มันตึงนะครับ ก็ให้แน่นหน่อยนะครับบางทีอาจมันคลายนะครับน็อตคลายออกมามันจะเสีย นะครับโมเล่เราจะเสียนะครับมันจะแตกได้ถ้ามันคลายตัวออกมานะครับทีนี้ก็มาใส่ ขาตุ๊กตานะครับตัวสตาร์ทนะครับ ก็หมุนไปครับหมุนไปมันจะล็อกเองนะครับเพราะว่าเชือกยังติดอยู่นะครับ หมุนกลับมันก็จะล็อกอีกตามเคยครับ ค้อนยางหรือเอาไม้นะครับกระแทก แต่ว่าห้ามนะครับเหล็กห้ามนะครับห้ามเอาเหล็กเด็ดขาดนะครับ โอเคครับทีนี้ก็มาใส่คลัตช์นะครับก่อนครับแหวนลงก่อนนะครับ ใส่แหวนสปริงก่อนนะครับ ที่น็อตนะครับ อย่าลืมแหวนสปริงต้องใส่นะครับ เพราะว่าแหวนตัวนี้จะไปทำให้ก้อนคลัตช์ทรงตัวนะครับ ไม่ให้แตกไม่ให้ สึกหรอได้นะครับ มันจะเป็นแหวนสปริงนะครับ ตัวนี้ คลัตช์นะครับ ก็ต้องดูดูลายหัวคลัตช์ ครับอันนี้เป็นหัวคลัตช์นะครับอันนี้ปีกคลัตช์ข้างหลังนะครับ ก็ให้อยู่ขวามือมันจะหมุนซ้ายอย่างนี้ อยู่ด้านนี้นะครับถ้ามันอยู่ด้านนี้มันจะหมุนซ้ายมือไปทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราก็ต้องเอาปีกคลัตช์ ไว้ด้านขวามือเรานะครับ จะหมุนอย่างนี้มันจะ ทำงานแบบนี้นะครับ น็อตนะครับผมก็ ทาจระบีนะครับ ให้มันลื่นนะครับคลัตช์มันจะ สะพรึง ออกดีนะครับ ถ้ามันลื่นนะครับ ก็ใส่กันลงไปครับใส่น็อตเข้าไป นะครับ ก็ เอาเข้ารูไปเลยนะครับ ครับก็หมุนให้แน่น สองตัวแล้วก็พอครับก็มาถอด เชือกล็อกออกเลยนะครับทีนี้ก็มาใส่ฝาครอบนะครับด้านหน้าของ เครื่องนะครับ ก็จะตัดไปก่อนนะครับว่าคลิปยาวนะครับทีนี้ตัดมาตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่าง ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาใส่น้ำมันนะครับไฟก็มี มาสตาร์ทดูครับ มันจะติดไหมนะครับ แยกน้ำมันขึ้นนะครับ ลองปิดโช้คก่อน อืมเหมือนจะติดนะครับ ติด ปรับเร่งขึ้นหน่อยครับถ้ามันเบาไปมันก็ไม่ติดนะครับต้องปรับเร่งช่วยพอติดเรามาปรับปรับหาใหม่นะครับ อันนี้ปรับเร่งขึ้นนะครับ ยังไงครับ ปรับเบาสักหน่อยครับ ตั้งระยะให้พอดี อันนี้เข็มน้ำมันผมปรับอยู่รอบครึ่งนะครับ เข็มน้ำมันด้านหลังนะครับ ตัวข้างบนของเข็มลูกเร่งนะครับผมปรับออกประมาณครึ่งรอบนะครับ ปรับเบาหน่อยครับ ประมาณนี้พอดีครับ มาลองฟังเสียงครับ ว่ามันขาดออกมันก็ติดง่ายนะครับ นี่ครับโอเคครับโอเค ครับเวลาเราหาปัญหานะครับล้างคาบูเครื่องเราถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับอันนี้เป็นปีกว่าเกือบจะสองปีนะครับ พอมาล้างคาบูมันไม่ติดนะครับ ไฟมี คาบูก็ ล้างเป่าทุกรูเปลี่ยนผ้าปั้มด้วยนะครับแต่ครับไม่ติด เมื่อไม่ติดเราก็ต้องหาปัญหาให้เจอนะครับมันหลายสาเหตุบางทีนะครับเครื่องทิ้งนานๆครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามชมก็คงจะทำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ